นพดล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมขอลุกขึ้นอภิปรายเพื่อสนับสนุนญัตติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้พิจารณา ซึ่งจะนำคำตอบจะนำไปสู่ การ ที่จะได้คำตอบว่าเราจะทำประชามติสองครั้งหรือสามครั้งนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาต กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรรัฐสภาของเรา ที่เราสงสัยแม้กระทั่ง ประเด็นว่าอำนาจว่าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปอย่างไรนะครับ ท่านประธานครับถ้าประเทศอังกฤษซึ่งใช้หลัก supremacy of parliament เนี่ย ความสูงสุดของรัฐสภา ทุกอย่างก็คงจะง่ายขึ้นเพราะว่า ประเด็นทางรัฐธรรมนูญสามารถที่จะแก้ไขและยุติที่รัฐสภา นะครับ แต่บังเอิญในเมื่อความเป็นจริง บ้านเราให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งมีผลผูกพันฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ ก็จึงจำเป็นที่จะต้องมีการ พิจารณาอย่างรอบคอบท่านประธานที่เคารพครับในเรื่องนี้ เราเคยมีการตีความบทบัญญัติของมาตราสองร้อยห้าสิบหกในอดีต หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ววันนี้ เราก็ ยังไม่ชัดเจนในแง่ของเนื้อหาของคำวินิจฉัย ถ้า จะพูดก็คือเรา doubt หรือสงสัยเป็น double doubt สงสัยทั้งคำวินิจฉัยของมาตราสองห้าหกสงสัยทั้งเนื้อหาของคำวินิจฉัย ภาษานักกฎหมายเขาบอกว่าเมื่อคุณสงสัยเนี่ย when in doubt โปรดอย่าเดานะท่านประธาน ก็คือเราจำเป็นจะต้องหาความชัดเจนในเรื่องนี้ให้ได้อย่าเดา ท่านประธานที่เคารพครับ มันมีประเด็นอย่างนี้ครับว่ามีสมาชิกหลายท่านซึ่งน่าเสียดายผมนั่งฟังอยู่ได้อภิปรายในทำนองว่าการยื่นญัตติในวันนี้ของท่านวิสุทธิ์ ชัยณรุณและสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทำไปเพื่อที่จะ เหนี่ยวรั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันล่าช้าไป ซึ่งผมขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงครับท่านประธานครับ ผมคงไม่สามารถไปชี้แจงแทนท่านสวหรือท่านนักการเมืองพรรคอื่นแต่ผมก็ไม่สงสัยในเจตนาของท่านครับ ผมคิดว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ยื่นญัตติในวันนี้รวมทั้งตัวกับผมด้วยเนี่ย กระทำโดยบริสุทธิ์ใจครับกระทำโดยสุจริตมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เราไม่ได้กังขาครับเราไม่ได้มีการเหนี่ยวรั้ง เพราะฉะนั้นการกล่าวอ้างในลักษณะเป็น จะเป็นสภาโจ๊กหรือสภาข้าวต้มก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าไม่เป็นธรรม กับสมาชิกพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็น ที่มีการหยิบยกกันในเรื่องนี้ก็คือว่า เราต้องสร้างความชัดเจนและต้องทำประชามติหรือไม่นะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะสร้างความชัดเจนในเรื่องนี้ได้ เราก็จะสามารถที่จะ ประหยัดงบประมาณได้ถ้าทำสองครั้งก็ประหยัดงบประมาณได้ประมาณ สามพัน ล้านในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า มันมีเหตุมีผลในการที่จะได้รับความรอบคอบในเรื่องนี้ นะครับและนอกจากนั้นท่านประธานที่เคารพก็คงทราบว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประสบความสำเร็จเนี่ย แม้ท่านมีเสียงในสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดียวถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสียงก็ตามเนี่ย ท่านก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ครับ เพราะว่าในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย เขาบังคับว่าจะต้องมีเสียงสวใน วาระรับหลักการ หนึ่งในสามหรือประมาณหกสิบเจ็ดคน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่จะต้อง มีการ โน้มน้าวให้ทางสวและสมาชิกรัฐสภาเหล่านั้น ได้ ให้เห็น ด้วยกับแนวคิดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นยังมี สมาชิกบางท่านอภิปรายในทำนองว่าพรรคเพื่อไทย มีปัญหาว่าไม่เอาจริงในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะให้การกระทำเนี่ยมันมันเป็นพยานในตัวของมันเองครับท่านประธาน เราเคยเสนอแก้ไขมาตราหลายมาตรารวมทั้ง การแก้ไขเขตเลือกตั้ง การแก้ไขรายมาตราการยื่นแก้ไขสสร ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาไม่ขาดสายเป็นเวลานมนานนะท่านประธานนะ เพราะฉะนั้นการกระทำนี่คงจะแน่นแฟ้นเป็นอย่างยิ่งว่าเรารักษาคำสัญญาในการหาเสียงนะครับ ผมจึงอยากจะขอแก้ประเด็นนี้ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ไม่ได้ ต้องการสร้างรัฐสภาเป็นโรงลิเกหรือเป็นสภาโจ๊กนะครับเรามีความมุ่งมั่นจริงๆทีนี้มาประเด็นอย่างนี้ครับท่านประธานนะ เราต้องยอมรับว่ามันมีถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราจะรู้ว่ามีสมาชิกรัฐสภาหลายท่าน ไม่ว่าเป็นสสหรือสวบางพรรคการเมือง ค่อนข้างกังวลว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมในการพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรเพื่อจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ความกังวลเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์หรือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขามีความกังวลเช่นนั้น ท่านไม่สามารถที่จะถ่ายโอน ความเห็นของท่านไปยังบุคคลเหล่านั้นได้ครับเราต้องเคารพความเห็นของเขา แล้วถ้าเราไม่ได้รับเสียงถึงหกสิบเจ็ดเสียงจาก จากวุฒิสมาชิกหรือจากสภาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย เราก็ไม่สามารถผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ครับท่านประธานที่เคารพครับ มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ ผมเห็นด้วยกับแนวคิดที่เอามาจากคลังแสงของท่านสุทินนะฮะ ท่านเห็นว่า ในโลกของ อุดมการณ์หรือในโลกของปฏิบัตินิยมเนี่ยมันแตกต่างกัน ผมคิดว่ามันมีส่วนหนึ่งที่นักการเมืองเราต้องการอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของความเป็นจริง เรารู้ข้อจำกัดของการที่จะได้ หกสิบเจ็ด เสียงจากสว แล้วเราก็รู้วิธีการที่จะคลายความกังวลเพื่อให้เขา ได้ เทคะแนนเสียงมาให้เพื่อที่เพิ่มโอกาส ในการที่เราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ผ่านรัฐสภาไปได้ ไม่มีหลักประกันครับท่านประธานที่เคารพครับ ว่าจะสำเร็จแต่อย่างน้อย การลดอุปสรรคที่ให้เขามั่นใจขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะช่วยให้เรา ได้สามารถที่จะ เพิ่มโอกาสในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้สำเร็จมากขึ้นนะครับ กล่าวโดยสรุปผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยมีความจริงใจมุ่งมั่นครับ บางทีคนขับรถเนี่ยมันใช้ slow but sure ก็คือว่าช้าแต่ชัวร์ดีกว่า มัวซัวแล้วเหยียบมิดนะครับผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คาดการไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จ อย่างที่ท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายท่านได้อภิปรายไป ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกราบเรียน ประเด็นที่สำคัญ ที่ผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือญัตติในวันนี้เนี่ยมันเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งในป่าใหญ่ๆผมอยากจะ ชวนท่านประธานและก็ท่านสมาชิกรัฐสภา ได้มองป่าทั้งป่าดูครับว่า ถ้าเรามีอุปสรรคอะไรบ้างที่จะไปสู่ สนามสีเขียวของประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ในอนาคตเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องเผชิญอยู่สองเนินเขา แล้วก็สองยอดเขากว่าจะไปเจอสนามประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ที่มีความอุดมสมบูรณ์พี่น้องมีความสุขมีแมกไม้นานาพันธุ์ท่านประธานที่เคารพครับเนินเขาเนินแรกก็คือวันนี้แหละครับ เราจะต้องมีเสียงอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบเสียง สนับสนุนญัตติให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ตีความ ตามที่เนื้อหาในญัตติ เนินที่สองครับท่านประธานที่เคารพครับ เรายังจะต้องโน้มน้าวให้ทางไม่ใช่โน้มน้าวฮะเรายังจะต้องรอคำวินิจฉัยว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะรับวินิจฉัยหรือไม่ ผมก็เชื่อมั่นในรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินิลนะครับ เพราะท่านก็อภิปรายในพรรคว่ามันมี การความเห็นไม่ตรงกันหรือประเด็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ขององค์กรซึ่งน่าจะสามารถที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับแล้วก็มีคำวินิจฉัยให้ชัดเจนว่าจะทำประชามติสองหรือสามครั้ง หลังจากเราข้ามเนินสองเนินแล้วเรามีภูเขาอยู่สองลูกท่านประธานที่เคารพครับ ลูกแรกก็คือการ มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ไปตั้งสสร แล้วก็ได้ประชามติยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านประชามติ ซึ่งนั่นก็เป็นความท้าทายที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนยอดเขาสุดท้ายที่ผมคิดว่ายังมีความกังวลอยู่ ก็คือ เรื่องของการที่จะมีสสรร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มา แล้วก็นำไปสู่การทำประชามติและผ่าน นะครับ จะเป็นเข้าใจว่าล่าสุดนั้นกฎหมายประชามติของที่จะผ่านสภาก็คือเราใช้เสียงข้างมากไม่ใช่ double majority นะครับใช้เสียงข้างมาก ข้างเดียวเพราะเราสภายืนยันไป ท่านประธานที่เคารพครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมก็ยังอยากกราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายว่า แม้เราจะผ่านสองเนินและสองยอดเขา ประชาธิปไตยก็เป็นสิ่งซึ่งเราต้องเดินหน้าต่อเพื่อแสวงหาครับ มันไม่ได้มาโดยอัตโนมัติ ที่ผมพูดเช่นนั้นเพราะอะไรครับ เรายังต้องเผชิญความท้าทายของการใช้และการตีความรัฐธรรมนูญต่อไปอีก ทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นครับ ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญดีเพียงใดเนี่ยคนใช้และคนตีความ จะต้องวินิจฉัยให้สอดคล้องกับหลักนิติธรรม และหลักกฎหมายด้วย ผมในขณะขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับท่านประธานในขณะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ ได้ไปลงนามในคำแถลงการร่วมซึ่งท่านก็คงเข้าใจดี Joint Communique กรมสนธิสัญญาและกฎหมายบอกว่าไม่ใช่หนังสือสัญญาที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขต เพราะมันเป็นนกลไกในการเจรจา กรมสนธิสัญญาและกฎหมายเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐที่รู้เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศดีที่สุดในแผ่นดินนี้เนี่ยนะฮะ เห็นว่าไม่ใช่หนังสือสัญญา แต่ท้ายที่สุดมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ และก็มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมสองพัน หกหรือแปดเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะน่าจะแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในขณะที่ผมอยู่แคนาดา บทบัญญัติตอนหนึ่งที่ผมอยากจะแลกเปลี่ยนกับท่านประธานก็คือว่าศาลบอกว่าแม้ ต้องเปลี่ยนแปลงอาณาเขตถึงจะเข้าสู่สภาเพื่อขอความเห็นชอบศาลท่านวินิจฉัยว่า แม้คำแถลงการร่วมไม่มีบทบัญญัติเปลี่ยนแปลงอาณาเขต แต่อาจมีบทบัญญัติเปลี่ยนแปลงอาณาเขตขีดเส้นใต้คำว่าอาจห้าร้อยเส้นนะท่านประธาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาครับผมเอามาอภิปรายในสภาเนี่ย โดยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญและเคารพในคำวินิจฉัยของท่าน แต่กรณีเป็นกรณีศึกษาว่าการใช้และการตีความรัฐธรรมนูญเนี่ย จะต้องบนพื้นฐานของความชัดเจนในหลักนิติธรรมมี predictability และ certainty คือมีความคาดการณ์ได้และความแน่นอนชัดเจน เพราะว่ากฎหมายท้ายที่สุดมันเป็นการบรรทัดฐานให้คนปฏิบัติตาม เขาก็ต้องตีความในลักษณะที่เขาเข้าใจ อีกกรณีหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ เวลาท่านประธานบอกว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะหรือรวมทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นลูกจ้างประเภทที่นายจ้างสั่งให้ไปทำนู่นทำนี่ได้ เป็นลูกจ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน แต่ท่านประธานคงจำได้ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านพระท่านนายกสมัครสุนทรเวชซึ่งผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ย สถานะรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเพราะว่า ไปทำกับข้าว ในการชิมไปบ่นไปไม่ได้มีปัญหาเรื่องใส่ ซอสมะเขือเทศน้อยไปหรืออะไรนะท่านประธาน แต่มีประเด็นว่า เป็นลูกจ้าง หนึ่งในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการจะตีความคำว่าลูกจ้างนั้น จะใช้ คำวินิจฉัยของจะใช้หลักการของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไม่พอเพียง จะใช้หลักการของกฎหมายคุ้มครองแรงงานก็ไม่พอเพียงไม่ไม่ไม่พอ จะต้องไปดูพจนานุกรมตีความคำว่าลูกจ้างซึ่งรวมถึงการคนที่รับทำงานและมีสินจ้างซึ่งมันกว้างมากครับท่านประธานที่เคารพอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการ หลักกฎหมายที่บอกว่าการตีความกฎหมายที่จำกัดสิทธิกฎหมายที่เป็นข้อยกเว้นต้องตีความโดยเคร่งครัดตีความอย่างจำกัดขอบเขตเนี่ย ยังเป็นจริงเสมอครับ หลักนิติธรรมแม้มีรัฐธรรมนูญที่ดีเพียงไรก็ตาม หลักนิติธรรมจะต้องถูกปฏิบัติตามอันนี้ผมก็ฝากศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตด้วย ท่านมีหน้าที่ พิทักษ์รัฐธรรมนูญและ วินิจฉัยวินิจฉัยเนื้อหาของรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับหลักนิติธรรม ท้ายที่สุดท่านประธานครับผม ก็ไม่ได้อยู่ในสภาหลายปีนะครับแต่ก็อายุมากกว่าสมควรแล้ว ผมอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังสมาชิก คนหนุ่มสาวทั้งหลายหรือคนที่มี พลังทั้งหลายผมเคารพในความเห็นของท่าน เราไม่ได้เรียกท่านเป็นน้องหรือเราเคารพความเห็นของท่านครับ หลายคนมีความรู้ความสามารถเราก็รับฟัง แต่การเมืองของเราพักหลังมันเป็นการเมืองของการกล่าวหาซะเยอะท่านประธาน การเมืองที่กล่าวหากันซะเยอะ เป็นการเมืองที่เขาเรียกว่าการเมืองที่ confrontation การเมืองที่เผชิญหน้ามากกว่า collaboration หรือการเมืองแห่งความร่วมมือ เป็นการเมืองที่เผชิญหน้ามากกว่าการเมืองแห่งการเผชิญปัญหาอย่างมีวุฒิภาวะ ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะเชื้อเชิญนักการเมืองทุกพรรคทุกสีทุกเหล่า รวมทั้งวุฒิสมาชิกสวด้วยครับ ว่าประชาธิปไตยในบ้านเราเนี่ยถ้าเรายัง ยัง เล่นการเมืองในลักษณะที่ ที่กล่าวหากันแล้วก็นักการเมืองในลักษณะที่ไม่มีความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเนี่ยผมคิดว่าเราแก้ลำบากครับ เรายังมีความท้าทายอยู่มากในการที่จะผลักดันเรื่องนี้เพื่อสร้างประชาธิปไตยที่มั่นคงที่ยั่งยืนที่แข็งแรง ผมอยากเชื้อเชิญครับเรา ผมคิดว่า วาระแห่งชาติไม่พอละ ต้องเป็นฉันทานุมัติใหม่ของประเทศไทยครับ เปลี่ยนการด่าทอมาเป็นการถักทอความรักความเข้าใจระหว่างกัน เพื่อนำประเทศไปข้างหน้าครับพวกผมที่มีประสบการณ์อยู่บ้างก็เราก็จะร่วมมือในส่วนที่เราทำได้ แล้วก็อยากจะเชื้อเชิญท่านสมาชิกรัฐสภาได้โหวตเห็นด้วยกับญัตติที่ท่าน วิสุทธิ์ชัยณรุณและสมาชิกพรรคเพื่อไทยรวมทั้งท่านสวหมอเปรมศักดิ์ได้เสนอในวันนี้เพื่อให้ศาลได้พิจารณาครับขอบคุณครับท่านประธานครับ